สวัสดีอากาศสดใสเช้าที่ปลอดโปร่งค่ะพี่น้อง มาสวนสันตัวบาทนี่ ยินเสียงนกเสียงกา บัวว่าแต่ฝนตกมาหญ้าหกอีกแล้ว ฮ้อนเอาแต่เช้าครับมื้อนี้ จะซื้อบักเขียมาปลูกอีกแล้ว มื้อนี้ไปหาซื้อเบี้ยบักเขียมาปลูกกันนะ ต้นเก่ามัน เบิดกำลังออกลูกแล้ว ผักอีตู่ก็งามมากใครสั่งสั่งได้เลยนะคะ แต่หญ้าก็รกขึ้นมาอีกแล้ว ดอกกระเจียวก็บานแล้ว บ่ได้เอาถุงมาใส่ผักอีตู่ ไม่กล้าปล่อยปลาเพราะว่ากลัวน้องจะนอกน้ำ ย่านน้องนอกน้ำ เพิ่นสิ อยู่ได้บ่แบบนี้ถ้าปล่อยปลาตะเพียนนะคะ เราสิรอดบ่ ไผ่บงหวานทดลองปลูก โอ้ย สดชื่นขึ้นแล้วมันนี่ ภาษาบ้านเฮาว่าซื่นแล้ว เดี๋ยวกบออกมาปล่อย ซื่นแล้วซื่นแล้วโอ้ขี้ดินกับพังลงเนาะ มันเป็นขี้ดินบ่ทันแน่นมันก็สิไหลลงพุ่นแล้วเอาขี้ดินมา บ่เอาออกแล้วมันนั่น ก็พังลงไหลลงน้ำน้ำ ทำให้น้ำขุ่นอีก ขอบคุณสำหรับยอดการติดตามนะคะที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องโอ้ดีใจหลาย นี่สิให้เขาเจ้ามาเฮ็ดอันนี้ให้อีก โยกเยกไปเลย นี่ผักอ่ะ โรงเรียนก็ นี่แหละเนาะ สมเขาว่าผู้หญิงเฮ็ด พ่อปานนี้ล่ะ ว่าบ่มีหญ้าก็มีคือเก่านั่นล่ะพี่น้องแต่ว่า เฮาก็สิไคแหน่อยู่ว่าตรงที่ว่ามันรกออกได้เนาะ รกออกแล้วก็แล้วจังซี่นะนี่ แต่ว่าหญ้าเหี่ยวหมูที่ว่าปลูกกับพื้นดินเนี่ยโอ้ย บ่ได้ รกก็บ่ได้ ท่วมอย่างเดียว รกกัน ผักขึ้นหลายกว่าหญ้า เมื่อวานฝนตกในหมู่บ้านแต่ว่าบ่ตกฮอดนาพี่น้องเอ้ย เป็นตาอ่อนซ้อน <laughs> สรุปแล้วมันผักอีหยังแน่นี่ นึกว่ามันเจ้าของใส่ผักซี่ มันเป็นผักกาดติ มันผักซี่อยู่ น้องถูกน้ำเอ็นเอียงไปหมดแล้ว เอ็นเอียงไปทางเขา มันจะเอาหอมมาปลูกนะคะใส่ดินไว้บ่ทันได้ปลูก เห็นไหมมันอยู่จังไดมันก็เกิดได้เราเราบ่เลี้ยงหญ้าเนาะ มันเก่งดีได้หญ้า สภาพอากาศแบบนี้มันก็เกิดได้ ฉะนั้นแล้วเราต้องทำตัวคือหญ้า อยู่ไสอยากอยู่ได้ งอกงาม ได้เกิดได้งามได้ ให้เปรียบเสมือนหญ้า ต้องเอ่อวันนี้ต้อง ต้องเอาต้นพยุงลงดินแล้ว เราเบิ่งมันที่ปลูกอีกก่อนค่ะ แท่นละ อุ้ย เห็ดตะปู โอ้ยพากันเก็บขยะไปขายที่ยังบ่เก็บให้เบิดทุกอย่างว่ะ อืมแม่เราว่าอยากกินเห็ดหัวหญ้าแม่มขยะ อืม ว่าละเตะพร้อม เห็ดตะปู แม่ว่าเห็ดหัวหญ้าสิบ่ขาวอากลากอยู่ติพุ่นน่ะ อันนี้ว่าสิปลูกบักซีดาเด้ค่ะพี่น้อง ฝรั่ง อยากจะปลูกฝรั่งสัก ที่แรกว่าห้าสิบต้นมาวัดพื้นที่ดูแล้วน่าจะได้แค่สี่สิบต้น นี่ปลูกไหม แตกให้บ่น้อ ลูกสาวเอ้ย ฝนก็บ่ตกวันนี้แหม่เก่งคักหลายฝนก็ได้ หญ้าก็เริ่มเกิดเป็นยุ่มเป็นยุ่ม ฝนตกในหมู่บ้านบ่ตกออกมา หัวก้นปลูกมันไว้ พื้นที่นี้ว่าจะปลูกฝรั่ง มันสิต่ำโพด เสียง เอาละค่ะพี่น้องบัดนี้สิ คลิปนี้สิได้ไว้ลงแล้วล่ะ หาปลูกหอมก่อนเอามามาไว้แต่หลายมื้อว่ามันน้องไว้เบิดแล้วติ ขอบคุณนะคะคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามเอาบรรยากาศดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง เป็นเป็นอะไรที่ เยียวยาหัวใจนะคะถ้าเมื่อย จากการทำงานถึงมาอยู่กับธรรมชาติจักหน่อยก็ได้หายใจ มีแห้งฮึดสวย คลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ไปแล้วค่ะไปแล้ว